เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยค่ะไปถ่ายรูป เชิญด้าน นี่
ได้ค่ะ
บอส
สวัสดีครับ เย้
เหนื่อยมากเย้
หาไม่เจอเหรอ
เออ หาไม่เจอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีเลย
มีอะไรบ้าง
มีคนไหนสนใจจะบริจาคดวงตาอวัยวะ ว่าบริจาคกันบ้าง
น้องบอสน้องบอสเดี๋ยวพี่เต้งจะให้น้องบอสเป็นพรีเซนเตอร์ ยืนนะคะแบบว่าที่จะวัดไขมันบนกล้ามเนื้อให้น้องนะคะ เอส เอสอยู่ไหนลูกเอส เอสอยู่ไหนเอส มากดเครื่องเดี๋ยวให้เครื่องดูของนะคะ พอเครื่องนี้เป็นเครื่องวัดไขมัน ใครเอ่ยใครถอดง่ายๆบ้าง
ที่ผู้หญิงง่ายกว่า
ใครถอดรองเท้าง่ายๆมาเลยมาเลยวัดไขมันบนกล้ามเนื้อนะคะน้องเอสเอาเลยเชิญเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอสมา กี้ถ่ายรูปให้หน่อยลูกวัดไขมันบนกล้ามเนื้อนะคะ
เราจะรู้ว่าไขมันของ
เดี๋ยวต้องดูนะคะลูก โอเค เดี๋ยวกดเครื่อง จะอยากรู้จริงๆป่ะหรือไม่ต้องเนาะอยากรู้จริงอ่ะเดี๋ยวเอสกดขอโทษนะคะ เดี๋ยวลงแป๊บนึงลูกเดี๋ยวลงแป๊บนึงอ่ะ ให้น้องเอสทำ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องวัดไขมันมวลกล้ามเนื้อว่าจะรู้ว่าอายุจริงกับอายุร่างกายแตกต่างไหนจะรู้ว่าเราจะต้องออกกำลังกายตรงไหนบ้าง
ขอเป็นข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อย
ได้
เดี๋ยวกล้องจะซูมได้นะคะ
น้องบอสยิ้มนะคะหันมาด้านนี้ จับ
มาติดกล้องจังเลยอยู่ด้านหลังศิลปิน
โอ้ ไม่รู้หรอกคืออะไร โอ้ไปงั้นแหละ
ว้าว
เอากระดาษ มันจะเป็นตัวบอกครับ
รู้จักบอกว่าเป็นใครอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
ขอกระดาษ
ไปนะคะอยากรู้ด้วยค่ะ
ได้ มันนี่ส่วนนี้ครับมันจะเป็นไขมันส่วนนี้คือกล้ามเนื้อแล้วบอกอายุร่างกายด้วย
อ๋อว่าร่างกายแบบนี้ควรจะอายุเท่าไหร่
ไม่ครับเขาจะบอกว่าร่างกายข้างในเรา
อ๋อจากเกณฑ์ร่างกายข้างในของเรา ร่างกายหนูจะอายุ18หรือเปล่า
ร่างกายอายุร่างกายไม่ควรเกินอายุ
เขาไม่ได้เอาเสามา
ไม่ควรเกิน
ถ้าเกินนี่ก็
อายุร่างกายมัน แบบว่า
ไม่แน่วันนี้
อายุร่างกายของ พี่อนุชา
วันนี้น่ากลัวมากเจอโรงพยาบาลเต็มเลย
กำลังประมวลผลอยู่
ไม่เป็นไร พวกนี้เขาก็ชมสาร
ร่างกายอ่ะ24
อ๋อ
อายุจริง34
เดี๋ยวจัดการรู้สึกพี่หน่อย ไหนเนี่ย นี่นะคุณมา
ต้องกลับไปอีก
อะไรนะ
กลับไปอีก ยังคิดอยู่
อย่าว่าบ่อยๆแล้วกัน น้องบอสถอดรองเท้าเลย
ของน้องน่าจะอยากเล่นอยู่
ยังอยากเล่นอ่ะ ต้องถอดรองเท้าเหรอไม่ต้องถอดก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
มันต้องให้กระแสไฟฟ้า
อ๋ออ๋อ
ให้สัมผัสใช่ วิ่งเบรกสอบ
เอาแฟนคลับได้ไหม ถ้าจะได้เยอะ
แฟตเยอะใช่ไหมไม่ใช่กล้ามเนื้อ
พี่ช่างใช่นะคะ
พี่เล็กมีใครสนใจจะวัดไหม
ไม่
คนกำลังรอ
ไม่
วัดอยู่ใช่ไหมกลัวขีดมันทะลุ
อยากเห็นน้องบอส วัดบ้างคะตบมือดังๆหน่อยเร็ว
ขวางทางเขาก่อน
อายุร่างกายของคน18 ปี
คนกำลังเชียร์ให้น้องวัดไขมันอยู่
อะไรนะ
อยู่ที่ส่วนสูง
ใช่ใช่
มันมีแบบว่าแฟนใน มันอาจจะมองไม่เห็นในตา
ไขมันใต้พุงมีแค่1
ร้อยละไขมันในร่างกาย
ดีนะเนี่ยเมื่อเช้ากินอะไรมาไม่เยอะ
ไปหาของรักใหม่แล้ว กล้าวัด
ไม่กล้าวัด
มีไขมันเหรอคะเนี่ย
กลัวไขมันเยอะ
ฝังอยู่ข้างใน
ใครนะ
ไปอยู่เกาหลี
มาเถอะมา โอ้ยรองเท้ามันแกะยากนะ เหนื่อย
พี่ถ้าเผลอบังกดไหลนะคะ
ไม่เป็นไร
ได้
อ๋อนี่ผลออกแล้ว
One more, one more, one more. เออ
ถ้าถ่ายรูปเบื่อแล้วนะคะ วันนี้เรามาร่วมทำบุญกับกาชาดได้นะคะนี้นะคะ
Thank you.
ถ่ายรูปไปทำบุญไปได้นะคะ
มีภาษาอังกฤษไหม
มาฮะ
อ่าฮะ
I got to take a picture with him also.